สวัสดีค่ะมื้อนี้สิออกไปเล่นหิมะเนาะค่ะ เพราะว่าหิมะตกคักคักพี่น้อง ตั้งแต่ตี 2เมื่อคืนเนาะค่ะ บ่าย 3มื้อนี้ของวันที่ 3 2022ถึงสิหยุดเนาะค่ะ ก็เลยสิออกไปเล่นหิมะกับแฟนเด้อค่ะ ไปค่ะ เบิ่งพี่น้อง สิลงไป หาเบิ่งบ่ได้อีกแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะโอ้สวยงาม สวยงามอู้เบิ่งพี่น้อง โอ้สวย beautiful ใส่เบิ่งย่อๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพามาย่างนี่ Oh my god darling งามบ่ค่ะอู้เบิ่งพี่น้อง ภาพนี้บ่ได้ชมบรรยากาศ <laughs> มีอยู่ติ๊งต๊องมาอู้
You not take everything.
ทุกคน
<laughs> Yeah. The snow's gonna melt in your boots.
เปิดที่มาตกหนักค่ะ ที่รัก cannot see anything.
Mm-hmm.
โอ้ good เอ้ยงามบ่พี่น้องเบิ่งโอ้เบิ่งที่ละเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหิมะตกหนักนะคะก็สิประมาณนี้คนสิบ่ออกนอกบ้านเลยเด้อค่ะเด้อมีสองคนเนี่ยล่ะเป็นบ้าย่าง <laughs> เบิ่งพี่น้องโอ้ beautiful darling นี่มาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ มันตกหนักอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งเมืองนี้ก็สิเป็นเบิ่งพี่น้องเบิ่งรถนะคะเบิ่งแฟน <laughs> เบิ่งงามบ่ค่ะต้นไม้คนสิบ่ไปไสเลยเด้อค่ะเบิ่งมื้อนี้ก็สิหยุดงานเนาะค่ะก็สิออกนอกบ้านบ่ได้เนาะค่ะรถตักน้ำหิมะก็บ่มีเบิ่งพี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
The car's trying to
Yes, I see, I see. เบิ่งพี่น้องมันตกหนักถึงลมเนาะค่ะ หนาว
You have to walk here.
โอเค I walk here. เดี๋ยวอยู่พาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งหิมะเด้อค่ะ เด้อมันตกหนักเด้อค่ะงามบ่พี่น้องเบิ่งต้นไม้นี่ นี่ค่ะตั้งแต่มาเนาะค่ะบ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่เนาะค่ะหิมะก็ตกสองเทื่อแล้ว แต่ว่าเทื่อนี้ตกหนักเนาะค่ะเนาะคนก็หยุดงาน เมื่อวานเขาก็ไปซื้อของกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหิมะตกเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้เบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งลมเบิ่งพี่น้อง คือเมืองร้างเลยพี่น้องเบิ่งก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ งามงามแต่ว่าหิมะตกหนาแล้วเนาะค่ะเนาะ รถไปบ่ได้เบิ่งพี่น้อง นี่เนาะค่ะหม้องอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สิบ่ถ่ายโดนดอกค่ะว้าวที่รัก you rose beautiful นี่ค่ะ สิย่างรอบ หม้องอยู่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งมันตกหนักเนาะค่ะเนาะ ผู้คนก็ออกไปแต่ว่านี่ <laughs> ไป Darling go upstairs. You okay?
I'm okay.
I think car cannot go ไหม
Problem is I can't find.
Yes. เบิ่งพี่น้องอยู่ป่าแล้วนี่ค่ะ ว้าวเบิ่ง เขาออกไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านเนาะค่ะเบิ่ง คือเมืองร้างเลยพี่น้องเอาละค่ะ คลิปนี้ก็สิเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ ไปเบิ่งล่ะ กับบรรยากาศงามๆโอเคพี่น้องกลับแล้วค่ะมันหนาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่มันหนาวหิมะตกหนักเนาะค่ะเนาะ โอ้เบิ่ง สวยบ่ค่ะทางย่างกลับห้องเนาะค่ะ โอ้สวย เบิ่งต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้งามบ่เห็นบ่ นี่ล่ะค่ะหม้องอยู่ก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ หิมะตกหนักคักอีหลีมื้อนี้ค่ะ หยุดก็สิมาประมาณบ่าย 3เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ขาวโพลนไปหมดเลยเด้อค่ะ ฮอยนี่ฮอยย่างสองคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เจ้าลงมาเล่นหิมะเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะสิขึ้นห้องแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะบ๊ายบาย